สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระชัยวัฒน์เก้ายอด วัดสุทัศน์ค่ะ สำหรับองค์นี้นะคะจะเป็นยอดที่ห้านะคะตามข้อมูลหน้ากล่องนะคะเป็นพระชัยวัฒน์พุทธนิมิตรออกวัดสุทัศน์นะคะเมื่อวันเพ็ญกลางเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ โดยข้อมูลนะคะเนื้อจะเป็นเนื้อสำริดผสมทองคำแท้นะคะซึ่งถ้าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ให้ค้นได้เองนะคะในอินเทอร์เน็ตค่ะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระนะคะมีความสูงน้อยกว่าเหรียญสิบบาทนะคะ ไปเท่าตัวเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปแจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และ เฟซบุ๊ค พระเครื่องซึ่งสามารถทัก เมสเซนเจอร์ ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ